เสร็จแล้ว เข้าป่า โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวแยม ไอดินถิ่นอีสานครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องครับ ไปล่าหนูยามคืนครับ ไปกับหมานมเย็นนี่แหละครับ กับเสือดำครับ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง มื้อนี้สิได้หรือบ่ได้ครับ ไปนมเย็นลุย ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ พามาหาไล่หนูครับ ก็มีนมเย็นครับ หัวหน้าทีมครับ หัวหน้าทีม <laughs> โค้ช มื้อนี้พาเสือดำมาเก่าครับ มาฝึกครับ เสือดำก็สิเรียนรู้จากแม่ไปครับ มื้อนี้ตัวน้อยบ่มาครับ ตัวปีดบ่มา ไอ้เตี้ยตัวปีดบ่มาเลยครับมื้อนี้ <laughs> นี่มีแต่นมเย็นกับเสือดำครับ ออกล่าครับ มาพี่น้องลุ้นกันครับ มื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานครับ กับบ่าวยำครับผม ไปมาลุ้นกันครับพี่น้อง บัดนี้ครับ ไล่ยามมื้อคืนนะครับ หมาตาดีครับ บ่ค่อยได้ขุดปานใดครับ เข้าหูก็เข้าหูไปเลยครับ คือเก่าครับ นมเย็นครับ กับเสือดำคือเก่าครับ คู่หูเพิ่นละ บ่ได้อาศัยหากินหนู โอ้ เข้าป่าไฟ ดำ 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 ไปลุ้นครับพี่น้อง ได้หรือบ่ได้ครับมื้อนี้ครับ โอ้ ต้องอยู่ต้องขาว ต้องอยู่ต้องขาวแล่นขึ้นต้นไม้ เข้าป่าที่นมเย็น โอ้ ต้นขาวก็มีครับพี่น้อง ไอ้ทงต้นไม้มันครับ มาเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน นมเย็นทั้งพี่ ไป ไป มา มา เย็น มา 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 ไป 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 เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทาง เฮ้ย ลุก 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 ครับ พ้อหนูครับพี่น้อง นมเย็น นมเย็น เสร็จละ ลุกลุก มาสะดะ เข้าป่า เย็น เออ เห็นบ่น้ำเย็น เอาละครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ โอ้ย ยังมาแต่ไกลตาแดงมันกึกเลยครับ บักใหญ่เลย น้ำเย็น วะ เอาครับ เอาครับ เรียบร้อยครับ โอ้ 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 ดำ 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 เอาครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เสือดำเล่นงานแล้วครับ โอ้ เสือดำ ไป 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 ได้แล้วครับพี่น้อง เสือดำ ดำ ดำ โอ้ ตัวใหญ่ครับ เอาหมามาล่าหนูยามมื้อคืนเก่าครับพี่น้อง กับบ่าวยามมันเก่านี่แหละ ดำลองดู ลองดู เสือดำหายป่วยไหมครับ มา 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 ให้พี่น้องมองด้วยเนี่ย โอ้ ดำไปแล้ว ดำ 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 โอ้ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่ครับ ป๊าด หนูตัวนี้ไหม สุดยอดเลยครับตัวนี้ เอ๊ะ ผูกหางตัวไง <laughs> โอ้ เกือบบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย มุดออกทางไหนเนี่ย ว้า ดันป่าออกมาไหมครับ หมุนออกมาเลย โอ้ หมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ใส่นมเย็นน่ะ นมเย็นขุดอยู่ในป่าพุ่นนะครับ หมุนออกมาทางพี้ เอ้า เอ้า นี่อีกตัว ฮะ เอาพี่น้อง เสือดำไล่ทั้งหมดครับ นี่ตัวหนึ่งติ นี่วะ โอ้ ครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ครับ ได้ไปแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม เรียบร้อยไปหนึ่งตัว ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้องครับ เสียงนมเย็นก็ได้ยินแต่เสียงขุดแล้วครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ขวยบักใหญ่ครับ โอ้ ขวยยามมื้อคืนครับ ใหม่ๆเลยนี่ครับ ห้องขุดใหม่ๆอยู่นะครับ ขี้ดิน ครับ เสือดำก็เริ่มหาแล้วครับ โอ้ เอาเลย เอาเลยพี่น้องครับ นมเย็นพ้อแล้วครับ เสือดำกับนมเย็นก็ซอยกันแล้วครับ เสือดำก็เอาคือกันแล้วครับมื้อนี้ครับ โอ้เป็นไงเนาะเฮาเสือดำ เอาดีเด้อครับ น้ำเย็น หูไปทางไหนเนาะสอดกันมาเนาะหูนี่ คันสอดกันนี่เจียวเลยนะครับ หูนี่อยู่ข้างถนนดำครับพี่น้อง เสียงรถก็สิดังอย่างน้อยครับ ครับรถแล่นไปแล่นมาอยู่ครับ ก็อยู่ข้างถนนพอดีครับ ให้นายอยู่ข้างทาง เดี๋ยวเนาะน้องเย็นเนาะ โอ้คันหูรัดกันพอดีเลยพี่น้องนี่ครับ แจ๋วแจ๋วครับคันใด <laughs> เอาลุ้นกันครับพี่น้อง ถ้าว่ามีหูทางอื่น เอายาวน้ำเย็นยาว เห็นเนาะเสือดำเขา เป็นได้แรง <laughs> แรงดำ ปล่อยหนูออกหูเด้อ ดำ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 คือลอกแรกลอกแรกแต่ เอาเดี๋ยวดำเว้ย น้ำเย็นกระจอบแล้วครับพี่น้อง น่าจะเป็นหูรอดกันแล้วครับพี่น้อง สองหูนี่แหละครับ ของหนูสิออกทางไหนครับ ออกทางเสือดำนี่อันตรายครับ <laughs> กัดบ่ค่อยแม่นปานใด เอาพี่น้องลุ้นกันครับ น้ำเย็นก็จดจดจ้องจ้องแล้ว บอกทางไหนกับทางนึงแหละ เอาเสือดำก็เร่งเครื่องแล้วครับ เด้อพี่น้องครับลุ้นซ้อยกันครับ วันนี้เสือดำกับน้องเย็นครับ ที่ทำแต้มได้อีกบ่ครับ นี่ก็พามาหาล่าครับ เบ้าแยมเก้าแล้วครับ แฟนคลับสู้หมองสู้แก่ครับสู้หมองสู้บอล ลุ้นซ้อยกันนะครับพี่น้อง <laughs> ห่วยขุดไปขุดมาสวัสดกันบ่มีตัวว่าท่าด้วย เป็นไงเนาะเสือดำเฮา คือไกลแล้วคือว่าจะมีวี่แวว มีหูอื่นบ่ บ่นะ มีสำนี่นะ เอาครับลุ้นครับพี่น้อง นี่นะครับ ดำเว้ยดำเว้ยมองหูเนี่ย ดำดำดำมองหูเนี่ยมองหูเนี่ย มันสิเลียนออกไม่ให้มืด เอา ลุยต่อ มาก็เริ่มระแวงครับพี่น้อง <laughs> จ่อเข้ามาแล้ว เอา นี่ดำก็แค่ แสดงว่าใกล้แล้วครับพี่น้อง มาเริ่มระแวงแล้วครับ เอายาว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  ดำยาว จวดจวดจวด เตยอย่างเดียวเฮา ยาวอย่างเดียว <laughs> เอ้ยครับ เซาป่วยไหม กำลังห้าวครับ เอา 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 อย่าออกมาไหมล่ะ เข้าไป เข้าไป หนูสิออก เบื่อไหม <laughs> อย่าเบื่อ อย่าเบื่อ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขุดสอดกันมีบ่เนาะ เนาะ มันลอยออกแล้วเนาะ เนี่ย เนี่ย เป็นพ่อแพ้ๆ ดำก็ได้ เอา ลุยต่อ เอา ขุดจนที่สอดกันแล้วหนูมันได้พ้ออยู่ ลอยออกติดำ โอ้ย มันลอยออกแล้วเนาะพี่น้อง คือเงียบ คือจ่อเข้ามาแล้ว ดำก็ตื่นแล้วนั่นก็เลย เห็นตื่นๆ ยิกๆ ยักแล้ว ไปดำไปได้ไปได้ โอ้ย โอ้ย ไปใส่ผู้บาดเลย นี่ ไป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  โอ้ย ว่าแล้ววะ จะออกทางดำจนได้ เสื้อขนาดนี้ เสียเนาะ โอ้โห โอ้ย เรียบร้อยครับ นี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอด นมเย็นนำจนได้ครับ นาน เก็บตกอีกแล้ว เสือดำ มา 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 ตาเสือขนาด มา มา ปล่อย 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 ดำ มา มา โอ้ย แหล่งดำเลย เก็บตกตลอดเลย ปล่อย ปล่อย มันเนี่ย ปล่อย มา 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 โอ้ย ปล่อยหนูออกไปทางเก่าอีกแล้ว เสื้อขนาดเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ได้อีกตัวที่สองครับผม มื้อนี้ก็สองแต้มแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย แล่นออกทางเสือดำครับ มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> สงสัยแล้วเสือดำ เสื้อขนาดนี้ครับ ยามมื้อคืน แต่นมเย็นก็แล่นเก็บได้ครับ แล่นเก็บแต้มนี่คือเก่าครับ ไปนมเย็นหมดไป โอ้ย เมียนะครับ ไป ไป กินน้ำไป ไปเนี่ย ไป ไป พอแล้ว ไป กินน้ำก่อน พอ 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 แหม พอ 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 ไป ครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับ นมเย็นกับเสือดำครับ กินน้ำแล้วครับพี่น้อง ลงกินน้ำกินท่าครับ ไล่หนูเมียครับมื้อนี้ พาหมากินน้ำมันครับ โอ้ ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ การหากินค่ำคืนนี่ครับ เสือดำกับนมเย็นก็เฮ็ดได้ครับ ทำสถิติได้คือเก่าครับ ถือว่าบ่พลาดครับพี่น้อง ออกยามคืนยามไหนก็พอได้กินอยู่ครับ พอได้อาศัยหมานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย พอได้เป็นหมู่ยามคืนหาอยากหากิน มาฮอดบ้านแล้วครับ นมเย็นกับเมียแล้วครับ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย อาบน้ำในสระ กินน้ำแล้ว <laughs> นมเย็น เมียบ่ โอ้ เมีย นมเย็นเมียแล้ว กับเสือดำ บ้านเสือดำ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ครับ ตัวแรก ตัวแรกนี่ได้ 5 ขีดครับ 5 โอ้ย 6 ขีดเนาะครับ นี่ตัวน้อยตัวที่สอง เสริมเข้าไป ได้ 7 ขีดครับ 8 ขีดพอดี ได้ 8 ขีดครับพี่น้อง นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ โอ้ นมเย็นก็มากวนอยู่เนี่ย <laughs> คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องไอดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวแยมครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไป เรียบร้อย ไปหานอนบัดนี้ ไปหานอน